ครับ สวัสดีครับ แฟนๆเฮียตี๋ Adventure Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันในรอบดึกเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบจะห้าทุ่มแล้วนะครับ ก็ถือโอกาสมาเล่าสู่ประสบการณ์ พี่น้องทุกคนได้รับฟังกันนะครับ วันนี้ก็มาพูดถึงประสบการณ์
Rock-a-bye baby on the treetop.
หนึ่งปีนะครับ หลังจากที่ เราได้ใช้
When the wind blows, the cradle will rock.
โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ นะครับ Xiaomi สิบห้า Ultra มาเป็นเวลาใกล้จะครบหนึ่งปีแล้วนะครับ ก็
When the bough
มาดูว่า เปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ หน้าจอล็อกก็เปลี่ยนไป ฟีเจอร์ต่างๆ ก็หลั่งไหลเข้ามาเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็จากเวอร์ชันแรกที่เราเปิดตัวมานะครับ ก็จะเป็น HyperOS เวอร์ชัน สองจุดศูนย์สี่ นะ ตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็น เวอร์ชัน สามจุดศูนย์แปด นะครับ ศูนย์ นะครับ แล้วก็เป็น Android สิบหก ด้วยนะครับ Android สิบหก ด้วย แล้วก็ตัวพื้นหลังต่างๆนะครับ สเปคของเครื่องนะครับ ก็ถือว่าทำงานได้ลื่นไหลเป็นอย่างดีนะครับ ไม่มีปัญหาแบตเตอรี่ที่ว่าหลายๆคนบอกว่าอัปเดตแล้วแบตเตอรี่ลดลงอย่างรวดเร็วก็ไม่เคยเจอนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้โอเคเลยนะครับสำหรับเวอร์ชัน สามจุดศูนย์แปด นะครับ สามจุดศูนย์แปด ดับเบิลยู โอ เอ เอ็ม ไอ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องของ global นะครับ เครื่องของ global ทั่วโลกนะครับ เป็นเครื่องของไทยนี่แหละนะครับ พูดง่ายๆ แล้วก็นี่ก็คือ Xiaomi สิบห้า Ultra ของเรานะครับ ตอนนี้ก็เรียกว่าอัปเดตเป็นปัจจุบันแล้วนะครับ ความปลอดภัยที่เราอัปเดตมาเดือนนี้นะครับ จากการเช็คดูก็จะเป็นเดือนมกราปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ลองดูนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้คือการอัปเดตความปลอดภัยล่าสุดของเครื่อง Xiaomi สิบห้า Ultra นะครับ ตลอดเวลาที่เราใช้งานมา หนึ่ง ปีนะครับสำหรับแอปอื่นๆนะครับ ก็ทำงานได้อย่างลื่นไหลนะครับ แล้วก็มี interface ที่สวยงามมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ความละเอียดของจอภาพ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ก็ถือว่าสวยงามจริงๆนะครับสำหรับรับชมสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Netflix เป็น อ่า YouTube นะครับ ก็คมชัดสวยงาม แล้วก็ตอนนี้เราเปลี่ยนจากเคสที่แถมมากับเครื่องนะครับ เป็น soft case สีเขียวนะครับ นี่นะครับ ดูเรียบๆนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็สามารถที่จะโอบกระชับกับชุดกล้องของ Xiaomi สิบห้า Ultra ได้ลงตัวเป็นอย่างดีนะครับสำหรับ soft case ชิ้นนี้ก็ราคาไม่แพงครับ แปดสิบเก้า บาทแค่นั้นนะครับ สามารถสั่งซื้อได้หลายสีนะครับ มี สีที่น่ารักมากมาย สีชมพูก็มี สีส้มนะครับ สีเขียวอย่างที่เฮียตีถืออยู่นี่นะครับ แล้วก็สีฟ้านะครับ แล้วก็สีครีมอะไรต่างๆ ก็เลือกซื้อได้นะครับ ซึ่งตัว soft case เนี่ยมันก็จะโอบล้อม ทุกด้านของเครื่องโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ทำให้หลายๆคนที่เห็นว่าตัว สิบห้า Ultra เนี่ยจอมันนูนขึ้นมานะครับทำไงถึงจะได้จอแบนแบนราบอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ๋อนี่นะครับ soft case ตัวนี้ก็จะมีความหนานะครับ โอบกระชับตัวจอภาพนะครับทำให้ ความรู้สึกที่ว่าโค้งนูนขึ้นมาของจอภาพนั้นไม่เป็นอุปสรรคในการใช้งานนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้งานได้เสมือนจอแบนราบเลยสวยงามนะครับ นอกจากนั้นนะครับในช่วง หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ตัวระบบปฏิบัติการก็ได้รับการอัปเดต ตัวระบบกล้องถ่ายรูปซึ่งเป็นหัวใจสำคัญ ในการทำหน้าที่ถ่ายทอดความสวยงาม ของ ภาพวิดีโอต่างๆ ที่เราได้ไปถ่ายทำมาตลอด หนึ่ง ปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัด ภูเก็ตนะครับ จังหวัด นครพนมนะจังหวัด นครปฐม จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในพื้นที่ต่างๆ ก็ถือว่าตอบโจทย์และก็ทำงานได้ ลงตัวมากๆนะครับสำหรับตัว Xiaomi สิบห้า Ultra นะครับ ซึ่งตัว Xiaomi สิบห้า Ultra ที่เฮียติใช้งานอยู่นี้ก็เรียกว่าอัปเดตเวอร์ชันกล้องเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ซึ่งเวอร์ชันล่าสุดที่เราใช้งานอยู่จะเป็นกล้องตัวนี้นะครับ เวอร์ชัน หกจุดสี่ นะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม ศูนย์จุดห้า นะครับ อัปเดตมาเมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับรู้สึก ยี่สิบเก้า เดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ การใช้งานแบตเตอรี่ก็น้อยมากนะครับ แล้วก็ตัวเวอร์ชันกล้องนี้นะครับ ก็มีการอัปเดตในส่วนของการประมวลผล เอ ไอ ต่างๆนะครับ ที่ล้ำหน้าและก็ก้าวหน้ามากขึ้นเลยมากมาย แล้วก็มีการเพิ่มเติมในส่วนของ Professional Filter เอ่อ Professional Preset ขออภัยครับ ในกล้องโหมด Pro นะครับ ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ มี Preset ต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะครับ ที่เราเห็นอยู่ในหน้าจอนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น Preset ที่ออกแบบมาสำหรับการถ่ายภาพพวกดวงอาทิตย์ตก อาหารแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆ อาคารต่างๆนะครับ สามารถที่จะดาวน์โหลดมาใช้ได้ แล้วก็รวมถึงการใช้ งาน root ไฟล์นะครับ ในกล้องวิดีโอในโหมด Pro นะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเอา root ไฟล์ของกล้องมือถือ ที่เออโทษทีครับ กล้องถ่ายรูปถ่ายวิดีโอระดับมืออาชีพนะครับ ที่เราใช้อยู่ตอนนี้จะเป็น root ไฟล์ของ Fujifilm นะครับ Eterna เอ็กซ์ ห้าสิบห้า โฟร์ เค นะครับ ซึ่งเป็นกล้องถ่ายภาพยนตร์ราคา โอ้หลายหลายล้านนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็จำลองมาใช้ root ไฟล์ในตัวการถ่ายภาพวิดีโอในโหมด Pro ได้นะครับ ตอนนี้ที่พี่น้องทุกคนเห็นนี้ก็คือเป็น root ไฟล์นะครับ อยากจะรู้ว่าเป็น root ไฟล์ยังไงให้เรากดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเฮียตีจะขอ กดให้ดูนะครับ นี่ครับ พอเรากดล็อกไฟล์นะครับ กดล็อกไฟล์มาปั๊บเนี่ยนะครับ เราจะสามารถใช้คุณสมบัติของ ตัว root ไฟล์ของตัวกล้องนี่นะครับ จะเห็นว่าจะมีขึ้นมาให้ทุกคนเห็นนะครับ เขียนว่า จี เอฟ เอ็กซ์ Eterna เอ็กซ์ ห้าสิบห้า นะครับ ก็จะเป็น root ไฟล์ของกล้อง Fuji ตัวใหญ่เลยนะครับสำหรับถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวเฮียตีจะเปิดภาพให้ดูใน มือถือนะครับ ว่ามันคือกล้องอะไรนะครับ เราสามารถที่จะใช้ root ไฟล์เข้ามา แล้วก็ใช้โปรแกรมเกลี่ยสีนะครับ Grading Color ไปแก้ไขสีให้มันออกมาสวยงามได้ เหมือนอย่างคลิปวัดป่าบุญล้อมที่เราได้ทดลองไปนะครับ แล้วก็สำหรับหลายๆคนที่สอบถามเข้ามานะครับว่า root ไฟล์นี่เอามาจากไหนนะครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ที่เราจะให้ไว้ข้างล่างนี้นะครับ จะมีลิงก์ของกล้องฟูจิหลายๆรุ่นนะครับ ที่ใครชอบรุ่นไหนก็เลือกซื้อมาได้เลยนะครับ เลือกเออโทษทีครับ ไม่ใช่เลือกซื้อเลือกดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับ เอาละครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือ root ไฟล์นะครับของกล้อง จี เอฟ เอ็กซ์ Eterna นะครับ เห็นไหมครับ Eterna นะครับ เอ็กซ์ ห้าสิบห้า ตัวกล้องจริงๆเป็นยังไงนะครับ หลายๆคนอยากจะเห็นนะครับ อันนี้คือเป็นกล้องที่เราเอา root ไฟล์ของเขามาใช้นะครับ จี เอฟ เอ็กซ์ Eterna นะครับ เอ็กซ์ ห้าสิบห้า เป็นตัวนี้ครับ ใหม่ล่าสุดนะครับ จาก Fujifilm นะครับ ตัวนี้เลยครับ นี่ครับ เป็นกล้องสำหรับถ่ายทำภาพยนตร์นะครับ ตัวที่เราใช้ root ไฟล์มาก็คือตัวนี้นะครับสำหรับราคาเรามาลองดูราคานะครับ ประกันศูนย์ราคาเท่าไหร่ แสดงเพิ่มเติมสิ อ่านี่แหละครับ คือกล้อง ส่วนราคา ก็ลองไปดูแล้วกันนะครับ ราคาตัวกล้องนี้นะครับ ที่เราเข้ามาดูก็คือเป็นตัว root ไฟล์ที่เรานำมาใช้กับ Xiaomi สิบห้า Ultra นะครับของเรานะครับ คุณสมบัติของมันก็คือจะเกลี่ยสีได้สวยมากนะครับ อย่างคลิปที่พี่น้องทุกคนได้ชมไปนะครับ ก็จะเป็นตัวในส่วนของสะพานผ่านภูวงนะครับ ที่เราถ่ายทำมาในปีที่แล้วนะครับ แล้วก็สำหรับการถ่ายวิดีโอทั่วๆไป ถ้าเกิดสมมติว่าเรา ล็อกค่า root ไฟล์ไว้ที่ตัว จี เอฟ เอ็กซ์ Eterna นะครับ อย่างตอนนี้เราล็อกไฟล์ไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะปรับเป็นโหมด ธรรมดาซึ่งเราไม่ได้ใช้ล็อกไฟล์นะครับ กดปั๊บมันก็จะกลายเป็นโหมดของกล้อง Eterna ตัวเมื่อกี้นะครับ ในการที่เราจะถ่ายบันทึกวิดีโอนะครับ ได้ระบบเสียง Dolby Vision พร้อมเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นคุณสมบัติที่เพิ่มเติมขึ้นมาในกล้องเวอร์ชัน หกจุดสี่ นะครับ ศูนย์ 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 หนึ่ง สาม ศูนย์จุดห้า นะครับ สำหรับการใช้งานฟังก์ชันธรรมดานะครับ คือกรณีที่เราไม่ได้เข้าโหมด Pro นะครับ สมมุติว่าเราออกจากโหมด Pro ไปนะครับ เข้าสู่กล้องธรรมดา เรากดไปที่วิดีโอ ตัวนี้จะเป็น โฟร์ เค หกสิบ Dolby Vision อัตโนมัติไว้ให้นะครับ ซึ่งก็เป็นเขาเรียกว่า Color Preset Profile ที่สวยที่สุดในการถ่ายวิดีโอของกล้องรุ่นนี้นะครับ เพราะว่ารองรับมาตรฐาน Dolby Vision นะครับ แล้วก็ สี่ เค หกสิบ เนี่ยถือว่าเป็นจุดที่เรียกว่าพีคที่สุดของกล้องรุ่นนี้นะครับ สามารถที่จะใช้ สี่ เค หกสิบ ได้ทุกเลนส์นะครับ ซึ่งแต่ละเลนส์ก็จะมีตัวแทนนะครับ อย่างเช่นตัว ศูนย์จุดหก ที่เราเห็นนี่นะครับ ก็จะเป็นตัวแทนของอตัวกล้อง Ultra Wide นะครับ Samsung ISOCELL เจ เอ็น ห้า นะครับ ถัดมาคือคูณ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ ไปถึง สาม เอ็กซ์ ที่จะเป็น Sony แอล วาย ที เก้าร้อย นะครับ ถัดมาถ้า สาม เอ็กซ์ ขึ้นไปถึง สี่จุดสาม เอ็กซ์ นะครับ จะเป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดห้าแปด นะครับ ส่วน สี่จุดสาม เอ็กซ์ ขึ้นไปจะเป็นกล้อง Telephoto Samsung ISOCELL เอช พี เก้า นะครับ รูปแบบการถ่ายรูปนะครับของตัว Xiaomi สิบห้า นะครับ หลังจากที่มีการพัฒนาตัวกล้องไปมากมาย ก็จะมีผลงานอย่างที่พี่น้องทุกคนได้เห็นนะครับเดี๋ยวเฮตีจะเปิดให้ดูนิดนึง อันนี้ก็คือเป็นภาพถ่ายจากโหมด Pro นะครับ ที่เราบันทึกภาพไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็น Texture Still Life นะครับ เป็น Pro Professional Preset ตัวหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกัน มีเยอะครับภาพที่เราถ่ายไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Professional Preset เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนะครับ ให้ดูเยอะมากครับ ภาพที่ถ่ายไว้จาก Pro Preset นะครับ อย่างเช่นให้ดูดอกไม้แล้วกันนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว Flower นะครับ ตัวนี้เป็น Professional Preset Flower นะครับ ซึ่งทาง Xiaomi Technician Photo Lab ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนเขาพัฒนาขึ้นมาสำหรับถ่ายตัวดอกไม้โดยตรงนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็ทำงานกับตัวกล้องได้อย่างดีนะครับ การถ่ายภาพมุมกว้างแล้วก็วิดีโอส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็จะออกภาพให้ภาพสวยงาม อย่างเช่นภาพนี้ครับเป็นภาพกลางคืนนะครับศาลหลักเมืองอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวผมจะขอให้ดูแนวนอนนิดหนึ่งจะได้เห็นความสวยงามของภาพที่ได้จากการถ่ายโหมดโปรนะครับ ภาพจะออกมาสวยมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สามารถที่จะอัปโหลดขึ้นสู่โซเชียลมีเดียและนำไปใช้ตัดต่อวิดีโอได้อย่างน่าประทับใจต่อไปนะครับ ก็ถือว่าในช่วงหนึ่งปีนี้นะครับ โอ้โห Xiaomi สิบห้า Ultra นี้พัฒนาไปไกลมากเลยนะครับ อย่างเช่นภาพนี้นะครับ อุโมงค์ไฟนะครับ การเก็บสีสันต่างๆนะครับ สวยงามนะครับ ดอกไม้ตอนกลางคืนนะครับ ดอกไม้ประดับที่บริเวณอุโมงค์ไฟหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอุบลนะครับ ก็สวยงามนะครับ ไปดูในโหมดกลางวันกันบ้างนะครับ กลางวันเราไปถ่ายทำที่วัดหนองป่าพง ครับนี่ก็เป็นเจดีย์หลวงปู่ชานะครับ ก็ภาพออกมาสวยงามมากก็อย่างที่ได้นำลงเป็นวิดีโอให้กับทุกคนได้รับชมกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือความก้าวหน้าตลอด หนึ่ง ปีของ Xiaomi สิบห้า Ultra นะครับ ก็ถือว่า เป็นกล้องมือถือที่เรียกว่ากลายเป็นกล้องไปแล้วล่ะสำหรับเฮียตีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น กล้องที่เราใช้ในการมาตัดต่อทำคลิปในช่องของเรานั่นเองนะครับ เราละครับ แล้วก็ทีนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นที่พูดมาแล้วนะครับ นอกเหนือจากเรื่องกล้องแล้วก็วิดีโอนะครับ เรื่องวิดีโอก็สวยนะครับ เดี๋ยวลองดูวิดีโอที่เราถ่ายทำไว้นะครับ ด้วย LUT ไฟล์ของ ทางด้านของ Fuji X-T เอ็กซ์ ห้าสิบห้า อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ สะพานผ่านภูวงนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตัวนี้คือตัวที่เป็น LUT ไฟล์นะครับ เราเห็นเป็นตัว L นะครับ ตัว log ไฟล์นะครับ ตัว L นี้ที่ที่เราถ่ายจาก Fuji X-T เป็น log ไฟล์นะ ตัวนี้คือสดๆนะครับ
ด้านในสะพานผ่านภูวงมากนะครับ
สวยไหมครับ
น้ำแม่น้ำมูลนะครับไหลไป
เปิดเสียงนิดนึงครับ
นะครับก็ตอนนี้กำลังมีการก่อสร้าง จุดชมวิวนะครับเป็น เรียกว่าคันกั้นน้ำด้วยนะครับเขาเรียกว่าท่าน้ำด้วยแล้วกันนะครับกำลังดำเนินการอย่างขมักเขม้นเลยทีเดียว
จะสังเกตได้ว่าตัว Fuji X-T Log File นี้จะใสนะครับ
แล้วเสร็จแล้ว ไว้สำหรับรับชมการแข่งเรือ
จะมีการใสนิดนึง
ได้เป็นอย่างดีนะครับในปีนี้นะครับ
เพื่อที่จะให้เราได้เกลี่ยสีหรือ grading จากซอฟต์แวร์
ตอนนี้ก็คงจะใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับกว่าจะแล้วเสร็จนะครับ
ตัดต่อวิดีโอ นะครับเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ ที่จะได้ภาพออกมาสวยงาม
มีการกำลังก่อสร้างกันอยู่นะครับทีนี้เรามาดูทางแม่น้ำมูลกันบ้าง
นะครับ อันนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เวลาเราจะ grading มันก็จะมีซอฟต์แวร์ของ YouTube ต่างๆ ที่มาช่วย grading สีจาก log file ตรงนี้นะครับ ขนาด สี่ เค หกสิบ นะครับ เอช ดี อาร์ ให้ มันสวยงาม สวยงามคมชัดมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกระดับหนึ่งนะครับนี่ก็คือ รูปแบบของ log file ต่างๆนะครับ ถ้าตอนไหนที่เราถ่ายด้วย log file อย่างเงี้ยครับมันจะขึ้นเป็นตัว L log file นะครับ โฟร์ เค หกสิบ นะครับ เอาละครับ อันนี้ก็คือคุณสมบัติใหม่ๆที่เพิ่มเติมขึ้นอย่างมากเลยนะครับ อย่างเช่น แมวที่บ้านเนี่ยครับ <laughs> ดื้อครับเจ้าลินลี่คุง อะไรประมาณนี้นะครับ ถ่ายอาหารถ่ายดวงอาทิตย์ตกดินนี่หายห่วงครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็น Sunset Glow นะครับ Professional Preset จาก Xiaomi เช่นกัน ก็ถือว่า หนึ่ง ปีที่ผ่านมานะครับ Xiaomi สิบห้า Ultra ตอนนี้ <laughs> กลายเป็นเครื่องมือถือที่ วางไม่ลงกันเลยทีเดียวสำหรับเฮียตีนะครับ แล้วก็คิดว่าเพื่อนๆทุกคนที่สนใจในเทคโนโลยีภาพถ่าย แล้วก็ลูกเล่นการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอต่างๆของ Xiaomi สิบห้า Ultra ก็น่าจะประทับใจเหมือนกับที่เฮียตี๋ได้สัมผัสนี่นะครับ และก็ตัวเครื่องตอนนี้ก็ราคาอยู่ในจุดที่ว่าไม่แพงมากแล้ว ใครที่สนใจกล้องสำหรับการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเพื่อเก็บความทรงจำดีๆ เก็บความประทับใจในสภาพธรรมชาติดอกมงดอกไม้ อะไรต่างๆที่อยู่รอบตัวเราก็อย่าลืมลองทดสอบกล้อง Xiaomi สิบห้า Ultra ด้วยนะครับ นี่นะครับ มาครบเลยนะครับ ชุดเลนส์ปักเอฟเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวในปีนี้นะครับ เราก็จะใช้กล้อง Xiaomi สิบห้า Ultra ไปบันทึกภาพสวยๆมาฝากพี่น้องทุกคน ต่อเนื่องกัน เช่นเดิมครับ แล้วพบกัน กับภาพและคุณภาพ ของวิดีโอจาก Xiaomi สิบห้า Ultra ของเราต่อไปครับ